สวัสดีครับ วันนี้เราจะใช้ซาริเอลเนี่ยอีกรอบหนึ่งโดยที่เราจะเปลี่ยนฟังก์ชันแพลตฟอร์มเกือบจะทั้งหมดเลย เราจะไม่ใช้ซาริเอลแดงนั้นลงสนามเลยแม้แต่น้อยนะฮะ ด้วย passive ของมันเนี่ยที่สามารถเป็นตัว support ได้นะฮะ รูปมือแล้วก็รูปอนะฮะ แสดงผลทุก content เลย เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ซาริเอลตัวนี้อยู่ในช่อง sup แล้วเอาตัวอื่นมาลงสนามแทน ดูซิมันจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนมาลงสามัญกันบ้างสำหรับทีมที่เราจะใช้นั้นแน่นอนซาริเอลแดงตัวใหม่เป็นตัว support ส่วนที่เหลือนั้นจะเป็นตัวลงสนามได้แก่ดัตเบดมาเอลแล้วก็มาการเลตนะฮะทำไมถึงต้องใช้มาการเลตก็เพราะว่าตัวของซาริเอลนั้นมี passive ที่เกี่ยวข้องกับจำนวน buff บนสนามของพันธมิตรเราเองนะฮะ เพิ่มความสามารถด้านการป้องกัน 5% สูงสุด 40% ต่อจำนวน buff นั่นเอง อาหารที่กินแน่นอนว่าเราอยากจะเปิดก่อน เราก็เลยจะต้องกินเป็นอาหารเพิ่มพลังต่อสู้นั่นเอง ส่วนผลประกอบการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะว่ามันจะขนาดไหนมันจะแย่กว่าคลิปที่แล้วไหมถ้าไม่ใช่แปลว่าซาริเอลตัวนี้เหมาะกับการ support นั่นเอง
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
มาครับ ในรอบแรกเราเจอเป็นดัตเบ็ดกับทีมมันนะฮะ เราได้เปิดก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกางโล่ ต้องเตือนตัวเองมาเล่นดัตเบ็ดต้องกางโล่ตลอด แล้วก็เราจะ buff นะฮะ buff แล้วก็ตีมาการเลตแล้วก็ตีตัวของดัตนี้ไปแล้วกัน การ buff ของมาการเลตนั้นจะทำให้ตัวซาริเอลเนี่ย มอบความสามารถด้านการป้องกันให้กับทีม สูงสุด 40% ประดุจ support ด้วยตัวของทิตันไปเลยนะฮะ แต่ว่าจะได้ทางด้านของ status พื้นฐานมาด้วย ดูซิมันจะขนาดไหน อันนี้คือเราเอาตัว meta มาลงหมดแล้วนะ ยังไงซะเราเจอทีมนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ ยังไงวะ เราไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้นะ กันการตีโล่ของตัวดัตเบดตอนเริ่ม turn ได้ นี่เราก็ไม่น่าจะตีเข้านะเนี่ยเดี๋ยวเราตี แบบนี้ แล้วก็ตายเปล่าวะ อ่ะ แบบนี้ดิ ได้ไหม โอ้โห โล่เหลือปึ๊ดนึง โล่เหลือทำไม โล่เหลือเชี่ยมากเลยนะ แล้วดัตมันก็ตีแรงแล้ว แย่เลยดิ เราเนี่ยแย่เลยดิ ดัตตีเราตายแน่นอนอะถึงแม้ว่าอีกฝั่งจะตีไม่เข้า เอ๊ะ หรือว่าเรารีบใช้ buff ของมาการเล็กเกินไปนะ ดูดิโดนแรงมากเลยอะ เรารีบใช้เกินไปแน่ๆ ตายปะ อย่าตายนะ โอเค เรียบร้อย ซาริเอลลงสนามจ้า ดัตมันชุบไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไรชุบได้อีกรอบ เราจะแปะ debuff แล้วก็ล้าง debuff ไม่มาเลยมาการเลตอะเอาอย่างนี้จริงดิ ประเด็นคือการ์ดไม่ขึ้นมือ ตอนนี้เราตีไม่เข้าแล้วนะ เห็นปะ เราตีไม่เข้าแล้วตอนเนี้ย เอาแต่เริ่มเลยดิ แพ้แต่เริ่มเลยดิ <laughs> โอ้โห ดูการ์ดมันมาเด้ ยากจังวะ จะตายไหมเนี่ย เอสตีแรงมาก เพราะฉะนั้นเรายืนไม่ไหวหรอก เอสมันแปะ darkness มาแล้วด้วย เรากางโล่ได้นะ ตอนเนี้ย เราจะยื้อได้ปะ ยังไงสิ ยังไงสิ อ่ะ แบบนี้ อ่ะไปแยกย้าย <laughs> สำหรับในรอบที่2นะฮะ เรายังเจอเป็นดัตกับทีมมานอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเรายังไม่ buff ดีกว่า เราจะกางโล่ เราจะตีเบ็ด ตีมาการเลส แล้วก็ตีดัตเบ็ด แล้วก็ตีมาเอลจบไป เพราะว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของมาเอลเนี่ย มาเอลใช้การ์ดใบสุดท้ายจะเห็นผลมากกว่า เราจะอัด damage ให้มากที่สุดก่อนที่ดัตมันจะกางโล่ คิดว่าน่าจะได้ไหม ได้ไหม โอเค รอบหน้าก็น่าจะได้อยู่ หรือเปล่า รอบหน้าจะโอ้มีแต่ skill เดียว เราล้าง debuff ของเอลเต้ ไม่ใช่เอลเต้ ของเดมิเอิร์ธด้วยแหละ turn หน้านะฮะ อ๋อ ลืมเปลี่ยนเอาทามีเอลแดงมาใส่ให้ตัวนี้ ประเด็นคือว่าเราไม่มีการ์ดตีหมู่ไง เราไม่มีการ์ด เราต้องใช้อันนี้ เราไม่มีการ์ดตีหมู่ เราต้องตี แล้วก็เราจะต้อง แบบนี้แล้วกันได้ไหม แตกปะ โอเค เกลดาโลแตก แล้วเราจะตีดัดยังไงวะ ไม่ได้ เพราะว่า buff มันหมดแล้วนะฮะ buff หมดแล้ว โอ้ การ์ดมันโซจึ้งมากเลยอะ โดนแรงมาก เพราะมันมี buff ดาบอยู่ โอ้ ดู เราตีไม่เข้าแล้วแหละ เอายังไงดีดิ อุตส่าห์แบบ ตั้งใจแบบว่ามึงเปลี่ยนแน่นอนอ่ะ <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจแบบมึงเปลี่ยนแน่นอนอ่ะมึงไม่พังแน่นอนอ่ะ สุดท้ายมันก็แบบเดิมปะวะ เอาใหม่ดิ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค การ์ดมีให้ใช้ ulti 2ใบ ulti ใบเดียว เพราะว่าดันโดนลดเกรดไปแล้วเมื่อกี้ โอเค ทีมมันเหลือใบเดียว ยังไง ยังไงสิ เฮ้ย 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 ไม่เป็นไรนะทีมมันเหลือตัวเดียว แต่ว่ามันมี ulti กลางโล่ก่อนเลย แล้วก็ตีด้วยแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ ตายไหม ตาย แล้วก็ตีดัด เราติดโลอยู่ มันเป็นไรหรอบ้าง เทิร์นหน้าเราจะใช้ตีเดี่ยวนะฮะ พอเล่นทีมนางฟ้าที่ไรแม่งตีนานทุกทีเลย สภาพ ถ้าไม่ตายอยู่แล้ว ตายปะไม่ตายมีโล่อยู่ เป็นไงมีโล่อยู่เกือบไปแล้วมั้ยล่ะฮะมันกลางโล่เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะทำแบบนี้แล้วก็ตีมาเอลไป โลเอาโล่หายก็พอเอาให้โล่หาย รีวิวซาริเอลจริงปะซาริเอลกูไปไหนเนี่ย ฮัลโหลซาริเอล ยังอยู่ใช่ไหมซาริเอล โอเค มาครับรอบที่3เราจะทำยังไงดีเราเจอเป็นทีมดัตเบ็ดมานนะฮะแล้วก็ทามิเอลอยู่บนหัว ชนะแล้ว รอบที่4เจอเป็นมิลิมดีแอนนะฮะ แน่นอนว่าเราจะต้องเล็งทางด้านของมิลิมได้ไหม ต้องได้ไม่ได้ก็ต้องได้ เราจะตีด้วยแบบนี้ แบบนี้แล้วก็ แบบนี้นะฮะ โอเคมิลิมน่าจะแตกแล้วแหละ เชื่อหรือว่าไม่แตกวะ ฮึบฮึบฮึบ ไม่เป็นไรเรามีตีหมู่อยู่ รอบหน้าเราจะบัฟนะฮะบัฟเพื่อล้างทุกอย่างแล้วก็ ตีหมู่ของมาเอลไปเหมือนเดิม เฮ้ย อย่าแตกนะ นั่นแหละสบายมาก มิลิมเขาไม่ใช้ว่ะ เขาออฟการ์ดนะฮะ2ตัวละครได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 40% เราจะตี ไม่ เดี๋ยวนะเราจะตีนะฮะแล้วเราก็จะตีแล้วเราก็จะตี ถ้าตีมาเอลไปก่อนโอกาสที่อีกฝั่งตายหมดกระดานจะสูงมากๆแล้วเราก็จะทำให้มิริมติดไฟนั่นเอง เห็นไหมว่า คือถ้าโล่มันแตกถ้าโล่มันไม่แตกนะฮะจะได้ความสามารถในเรื่องของพลังโจมตี 40% ซึ่งมันก็ดี แต่ทีนี้นางฟ้าที่กางโล่ได้ย้ำว่านางฟ้าที่มันกางโล่ได้นะมีอยู่แค่ดัตเบ็ดเฟสตัวเก่าสีฟ้าแล้วก็สุดท้ายจะเป็น รูทเซลหรือว่าลูโดชีเอลสีเขียวนะฮะร่างที่เป็นร่างตาปรือสีฟ้านั่นแหละ เราจะใช้เป็นตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยเป็น แบบนี้ แบบนี้แล้วก็ตีดีแอนไป ถ้าเราไม่ทำอะไรดีแอนเลยหรือว่าเราไม่สามารถเก็บดีแอนได้เนี่ยเราจะแตกเองนะ จริงๆเราตีหมู่ดัดก็น่าจะหายหมดแล้วปะ ดัดพอไม่มีบัฟดาบและตีเบามากเลยนะ ตีค่อนข้างแบบ ค่อนข้างจะเบาอะเทียบกับตัวอื่นที่มันแบบ damage จะคงที่ ถึงจะไม่คงที่มากแต่ก็ถือว่าคงที่กว่าดัดอะแต่ดีตรงมันมีโล่นี่แหละ รอบสุดท้ายนะฮะสำหรับการใช้ตัวของซาริเอลแดงมาเป็นตัว support ช่องที่ 4 โดยที่ไม่ต้องลงสนามนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลกันว่าจากคลิปที่แล้วมันจะยังไงด้วยเนาะ เราจะตีนะฮะแล้วก็ ตีแบบนี้ไปแล้วกัน เก็บ skill ตีหมู่ของ มาเอลไว้ใน turn หน้า เพราะว่า stack น่าจะครบจากการใช้การ์ดแล้วแหละ แล้วก็เผื่อดีแอนมันตั้งท่าด้วย ตายไหม ตายจ้า เพราะว่ามิลิมไม่ได้ใช้ทามิเอลแดงนั่นเอง นานาชิลงมา แล้วก็รอบหน้าเราจะ buff มาการเล็ตนะฮะ เกาเขาพร้อมใช้ ulti แล้วด้วย โลหายปะไม่น่าหายมั้ง เออ ไม่หายอีกนิดนึง โอเค เราจะใช้ buff แล้วก็ ไม่ใช้ดัดละกันนะฮะ เป็นมาเอลไปเลย คิดว่าน่าจะแตกแหละ เพราะว่าพลังโจมตีเพิ่มตั้ง 40% โอ้โห ดีแอนเหลือน้อยหนึ่งดีแอนไม่ติดทิ เราน่าจะแตกเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะ ใช้ ล้าง debuff แล้วก็ตีไปเลยนะฮะ ตายไหมน่า ตายปะไม่ตาย โอเค เราจะตี โอเค น่าจะปิด job ได้แล้วแหละ เอา จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ PVP 5 รอบโดยใช้ซาริเอลแดงเป็นตัว support ช่องที่ 4 ไม่ต้องลงสนาม แล้วก็ใช้ทีม full นางฟ้าดัตเบ็ดเป็นตัวลงสนามแทนสำหรับทีมนี้เรามองว่าต้องบอกว่าไงอะสำหรับตัวของซาริเอลแดงใน part ของการ support แบบไม่ต้องลงสนามเนี่ย เรามองว่า ด้วยความที่ทีมนางฟ้า damage มันยังไม่จัดจ้านด้วยแหละ แล้วประเด็นคือตัวของซาริเอลแดงตัวเนี้ยมันต้องเล่นกับตัวละครที่หรือทีมที่สามารถแปะ buff ปล่อย buff ให้ตัวเองได้ค่อนข้างจะเยอะ ด้วยเอกลักษณ์ที่จะเพิ่มความสามารถด้านการป้องกันต่อ buff ที่ติดพวกพ้องสูงสุด 40% หรือ 8 buff เนี่ยมันหาได้ยากนะฮะ นางฟ้าตอนนี้มีแค่มาการเลตเท่านั้น เอาง่ายๆนะ ตัวไหน buff ได้บ้างอะตัวของรูเซลสีเขียวก็จะได้ buff โล่แค่1 buff เท่านั้น แล้วตัวไหนอีก นึกไม่ออกแล้วอะอ๋อ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นี่เบ็ดฟ้าตัวนี้แต่ว่า ตัวของทีมเรานั้นจะต้องติดทนทาน ไม่ใช่ติดทนทาน ติด debuff เยอะมากๆทำให้ตัวนี้มี buff เพิ่มให้กับทีม แต่ว่าอย่างว่าแหละมันเล่นยาก เบ็ดหมูตัวนี้เล่นยาก ถึงแม้ว่าจะ buff ได้เยอะกว่าก็จริงมากๆส่วนตัวอื่นมองไม่ออกแล้วอะยังไงซาซาริเอลตัวนี้เล่นกับตัวของมาการเลตจะคุ้มที่สุด แต่ว่าไม่ต้องลงสนามนะ ลงสนามก็ให้เป็นดัตเบ็ดมาการเลตแล้วก็มาเอลเราคิดได้อีกทีมนึง แต่ว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันละกันนะฮะ ถามว่าอยู่ช่อง sup ล้วนยังเก่งไหม มันก็เก่ง มันก็เปรียบเทียบได้กับตัวของเอลเต้ แต่ว่าเอลเต้นั้น จะทำให้ทีมเนี่ยสร้าง damage ได้มากกว่า ในกรณีที่อยู่ช่อง sup เหมือนกันนะ เพราะว่าทางซาริเอลแดงจะไปทางความสามารถในการป้องกันใช่ไหม ก็ดีใจนะฮะที่เราเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนสามารถตัดสินใจข้ามได้ เพราะว่ามี beta league ออกมาล่าสุดแล้วขอบอกไว้ก่อนนะคะว่า beta league เนี่ยเป็นอยู่ในช่วงทดลอง จะสามารถเป็นได้ทั้งการเอาออกไปเลย หรือเอาเข้าเกมมาให้เล่นกันนะฮะซึ่ง beta league รอบนี้ที่ออกมาก็จะเป็น Collab Solo Leveling นั่นเอง ซองจินอูนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับบันกระบองเขียว LR นะฮะ ซึ่งจะเป็นการเล่นกับการลด stat HP นะฮะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเอามา nerf เกลด้าหรือเปล่า แต่ก็ยังว่าแหละ มันไม่มีอะไรสามารถ nerf เกลด้าได้นะฮะ ยกเว้นเกลด้าจะทำตัวเองตายไหนวะ ไปไหนวะหาไม่เจอตัวนี้นะ แทนที่มันจะปรับให้เป็นจากดูดเลือดเป็นตีจุดอ่อนนะฮะ เพราะว่ามันจะ combo กับ skill นี้ใช่ไหม แต่ยังไม่มีการเพิ่มจุดอ่อนเข้ามานะฮะ เพิ่มเป็น skill Flood แทน ส่วนตัวคิดว่า Flood ตอนนี้ใช้ไม่ค่อยดีแล้วแหละ แต่ทีนี้มันเข้าเกมจริง ๆ มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ